สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สาระ Story สาระดีๆที่จะส่งมอบให้กับทุกท่าน ก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้จะมาพูดถึง 10 อาหารเช้าช่วยบำรุงสมอง มีอาหารอะไรบ้างที่ควรกินในมื้อเช้า แล้วจะทำให้ร่างกายของเราสดชื่น สมองดี พร้อมที่จะทำงาน เมื่อทุกท่านพร้อมแล้วมารับฟังกันเลยค่ะ 1. น้ำเปล่า สิ่งนี้จะเป็นอย่างแรกที่จะต้องตกถึงท้องทุกคนหลังตื่นนอน เพราะในขณะที่เรานอนอยู่นั้น ร่างกายของเราหลับ และได้ทำการพักผ่อนมากกว่า 6 ชั่วโมง ร่างกายของเราในขณะนั้นจะไม่ได้ดื่มหรือกินอะไรเลย ดังนั้นเพื่อเป็นการเติมน้ำให้กับเซลล์และอวัยวะต่างๆในร่างกายของเรา ควรที่จะดื่มน้ำเป็นอย่างแรก ตามหลักแล้วนั้น การดื่มน้ำเข้าไป1แก้ว หลังตื่นนอนจะทำให้สดชื่น และระบบในร่างกายทำงานได้อย่างดีเยี่ยม และสุขภาพจะแข็งแรง หากทำตามในลักษณะนี้เป็นเวลา1สัปดาห์ จะเห็นผลได้ทันทีนะคะ 2. น้ำมะนาว สำหรับคนที่รู้สึกว่าตื่นมาแล้วมีอาการอ่อนเพลีย เหนื่อยล้า นอนพักผ่อนไม่เพียงพอ การดื่มน้ำเปล่าเพียวๆ อาจจะทำให้ไม่ดีขึ้นมากเท่าไหร่ ดังนั้นควรที่จะเป็นน้ำมะนาวอุ่นๆสักแก้ว หรือบีบมะนาวลงไปในน้ำเปล่าสักครึ่งซี่ก็ยังดี เพราะมะนาวนั้นมีส่วนช่วยในเรื่องของการปลุกความสดชื่นให้กับสมอง และน้ำก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการไล่ความเหนื่อยล้า และความอ่อนเพลียให้หมดไปอีกด้วยนะคะ 3. ไข่ ไข่นั้นเป็นอาหารมื้อสำคัญ หากใครที่กินไข่เป็นอาหารมื้อเช้าเป็นประจำ รู้เลยว่าสมองของตัวเองนั้นดี เพราะไข่มีส่วนช่วยในเรื่องของการบำรุงสมอง ได้มากกว่าสิ่งของราคาแพง ที่หลายคนกำลังหากินซะอีก เนื่องจากไข่นั้นมีกรดไขมันโอเมก้า 3 และโปรตีน กินมากๆ จะช่วยในเรื่องของการบำรุงประสาทให้แข็งแรง สิ่งเหล่านี้ยืนยันมั่นใจได้เลยว่าเป็นเรื่องจริง จากการศึกษาและค้นคว้า หากกินไข่ในตอนเช้า จะทำให้รู้สึกตื่นตัว และพร้อมที่จะทำกิจกรรม แถมยังให้พลังงานมากกว่าอาหารชนิดอื่นๆอีกด้วยนะคะ 4. กล้วย กล้วยเป็นผลไม้ที่ให้สารอาหารในเรื่องของคาร์โบไฮเดรตที่ร่างกายสามารถนำไปเปลี่ยนเป็นกลูโคสเพื่อสร้างพลังงานให้กับเซลล์และอวัยวะต่างๆในร่างกาย โดยเฉพาะเซลล์สมอง กล้วย1ผล เปี่ยมไปด้วยวิตามินบีต่างๆมากมาย ซึ่งวิตามินต่างๆนั้นจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายจากความเหนื่อยล้าได้ดีมาก ดังนั้นหากมีเวลาจำกัดจะต้องรีบเร่งไปไหนมาไหน แนะนำให้ทานกล้วยสัก2ผลในมื้อเช้าจะเป็นการดีที่สุดนะคะ 5. ข้าวโอ๊ต โฮลเกรน โฮลวีต ธัญพืชเหล่านี้เป็นธัญพืชที่ไม่ได้ขัดสี จะมีประโยชน์มากๆ ในเรื่องของคาร์โบไฮเดรต เป็นส่วนช่วยทำให้ร่างกายของเราได้รับกลูโคสเหมือนกัน แต่ที่ดีไปกว่านั้นก็คือคาร์โบไฮเดรต ร่างกายนี้จะทำให้รู้สึกในเรื่องของการอิ่มนาน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้คนที่กำลังลดความอ้วน กินไปแค่สักเล็กน้อยก็จะทำให้รู้สึกอิ่มแล้ว ใครที่กำลังลดน้ำหนัก แนะนำให้ทานสิ่งนี้เป็นประจำได้เลยนะคะ 6. ข้าวกล้อง สำหรับข้าวกล้องนั้น มีกาบาสูง เป็นอาหารที่สำคัญต่อระบบประสาทและสมอง มีวิตามิน B สูงมาก มีส่วนช่วยในเรื่องของการกระตุ้น และบำรุงสมองให้เต็มตัวได้อยู่ตลอดเวลา 7. ถั่วชนิดต่างๆ ถั่วนั้นเป็นแหล่งสารอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย ทั้งในเรื่องของโปรตีน ไขมัน และคาร์โบไฮเดรต ดังนั้นการกินถั่วในมื้อเช้า จะช่วยในเรื่องของการสร้างพลังงานได้มากขึ้น เหมาะสำหรับใครหลายๆคนที่ต้องการกำลังไปใช้ในเรื่องของการทำงาน ถั่วนั้นมีไขมันชนิดที่ดี มีส่วนประกอบในเรื่องของการบำรุงสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง 8. องุ่น องุ่นนั้นจากการศึกษาพบว่าไม่ว่าจะเป็นองุ่นแดงเขียวหรือองุ่นดำ มีส่วนช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งตัวอนุมูลอิสระนี้มีประโยชน์อย่างไร มีประโยชน์ตรงที่ว่าช่วยในเรื่องของการทำงานสมองได้เป็นอย่างดี ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ ที่เป็นเหตุมาจากในเรื่องของการเสื่อมของเซลล์ และในขณะเดียวกันมีพลังงานสำคัญของเซลล์สมองเพิ่มขึ้นไปอีกด้วย ดังนั้นใครที่เบื่ออาหารในตอนเช้า ลองหามากินองุ่นแทนบ้างก็ได้นะคะ 9. บลูเบอร์รี่ ผลไม้ชนิดนี้มีสารในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระอยู่เป็นจำนวนมาก หากได้รับประทานบลูเบอร์รี่เป็นประจำ จะช่วยในเรื่องของการใช้ทักษะการเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น แถมยังมีทักษะในเรื่องของความจำมากยิ่งขึ้น ภายในระยะเวลาแค่1เดือน อันเนื่องมาจากในผลบลูเบอร์รี่นั้นมีแทนิน ที่ช่วยในเรื่องของการทำงานของเซลล์สมอง หากกินเป็นประจำแล้ว จะช่วยเติมเต็มความสามารถของสมอง ในเรื่องของการเรียนรู้ การริเริ่มสร้างสรรค์ ความจำ และความคิดได้ดีอีกนะคะ 10. แอปเปิ้ล ผลไม้ชนิดนี้ มีน้ำและน้ำตาลที่ร่างกายสามารถดูด หรือนำไปใช้ได้ในทันที ดังนั้นใครที่รู้สึกอ่อนเพลียหลังจากตื่นนอน แอปเปิ้ลหรือน้ำแอปเปิ้ลจะช่วยในเรื่องของการเติมความสดชื่น และแอปเปิ้ลยังมีส่วนช่วยในการป้องกันเซลล์สมอง และประสาทที่ถูกทำลาย จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้สมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เสื่อมสภาพก่อนวัยอันควรนั่นเอง อาหารเช้าเป็นมื้อที่มักจะถูกมองข้ามบ่อยด้วยความเร่งรีบจากกิจวัตรประจำวันที่ทำให้เร่งรีบจนทานอาหารไม่ทัน บางคนลงเอยด้วยกาแฟแก้วเดียวหรือมองข้ามอาหารมื้อนี้ไปเลย แต่ด้วยความสำคัญของอาหารมื้อเช้าไม่ได้เป็นเพียงแค่อาหารมื้อเดียว เพราะยังส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเราที่หลายคนยังไม่ทราบในหลายด้าน การเริ่มต้นเช้าวันใหม่อย่างสดชื่นและเสริมสร้างสุขภาพที่ดี จึงไม่ควรละเลยอาหารเช้าก่อนเริ่มทำกิจกรรมต่างๆนะคะ การเริ่มต้นในเช้าวันใหม่ด้วยอาหารที่ถูกหลักตามโภชนาการ จะช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหาร วิตามิน ที่ร่างกายจำเป็นในแต่ละวันอย่างครบถ้วน การเลือกอาหารเช้าที่อุดมไปด้วยธัญพืช ไฟเบอร์ และโปรตีน มีน้ำตาลในระดับที่พอเหมาะ จะช่วยกระตุ้นสมองให้พร้อมเรียนรู้ มีสมาธิ จดจ่อ และจดจำได้ดีขึ้น ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีสารปรุงแต่งสูง ลดปริมาณอาหารที่เต็มไปด้วยไขมันอิ่มตัว เติมน้ำตาลหรือเกลือปริมาณมาก เช่น โค้ก ไอศครีม เครื่องดื่มที่มีสารรสหวาน พิซซ่า ไส้กรอก เบคอน อาหารกระป๋อง ซึ่งไม่ควรรับประทานเป็นมื้อเช้าประจำ แต่อาจรับประทานได้เป็นครั้งคราวนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับอาหาร 10 อย่างในมื้อเช้า ซึ่งเป็นอาหารที่สามารถหาซื้อได้ง่าย สะดวก รวดเร็ว และยังมีพลังงาน แร่ธาตุ และวิตามินต่างๆ มากมาย ที่มีความสำคัญต่อร่างกายของเราเป็นอย่างมากนะคะ ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะมีสุขภาพที่แข็งแรง ตื่นมาพบกับความสดชื่น ในเช้าวันใหม่ในทุกๆวันนะคะ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ